รู้ไหมคะว่าทำไมถึงดื่มไฟเบอร์แม่มดแก้วนี้ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะละลายน้ำง่ายชงง่ายมากๆเลยนะคะดื่มแล้วเป็นยังไงคะได้ผลลัพธ์แบบไหนโอ้โห ดื่มแล้วได้แน่นอนเลยค่ะ หอมอร่อยทำไมถึงดื่มคะ ซองเนี้ยเท่ากับว่าครูกระแตดื่มน้ำผักผลไม้เท่ากับ5กิโลถ้าวันนี้ไปซื้อ กีวี เบอร์รี่บลูเบอร์รี่โอ้โห เท่าไหร่คะ แต่เขารวมมาให้แล้วค่ะอยู่ในซองนี้ง่ายกว่าค่ะง่ายกว่านะคะ แถมอร่อยหอมกลมกล่อมดื่มแล้วเป็นอย่างไรคะเดี๋ยวดื่มให้หมดแก้วก่อนนะ ดื่มให้หมดแก้ว นี่เลยค่ะ แล้วนะคะจะรู้เลยว่าสดชื่นได้รับทันทีเลยค่ะ เป็นสารสกัดน้ำผักผลไม้ดื่มแบบง่ายๆเลยค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของกินตัวกินปากนะคะช่วยได้เลยค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องของการย่อยอาหารนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของระบบลำไส้ง่ายๆเลยค่ะใครที่มีลำไส้ต้องกินเลยค่ะเอาของเน่าของเสียออกให้หมดนะคะอย่าให้มันไป ค้างอย่าให้มันหมักหมมอยู่นานนะคะไม่งั้นนะคะของเน่าของเสียเนี่ยค่ะจะก่อพิษให้เรานะคะหลายคนเจอมาเยอะเลยใช่ไหมคะ ถ่ายไม่ออก1สัปดาห์ถ่ายไม่ออก1เดือนหรือใครโอ้ฉันก็ถ่ายทุกวันนะแต่ผลลัพธ์ออกมาเป็นไงคะกลิ่นตัวกลิ่นปาก ยังมี2ไปตรวจดูนะคะ เจอมะเร็งลำไส้โอ้โห เรื่องขี้ขี้ไม่ขี้นะคะมันมีความเสี่ยงอยู่ในตัวของตัวเองนะคะสังเกตนะคะถ้าใครเป็นสาย healthy เป็นสายรักสุขภาพให้สังเกตร่างกายของเรานะคะรักตัวเอง ห่วงตัวเองนะคะให้สังเกตดูว่า กินตัวกินปากผิวผมขนเล็บเป็นแบบไหนถ้าวันนี้การขับถ่ายระบบภายในของเราค่ะการขับถ่ายไม่ดีต้องจัดการนะคะเอาให้ ออกให้หมดนะคะเบาโล่งจะดื่มเช้าแบบครูกระแตหรือก่อนนอนก็ได้นะคะอยู่ที่ลักษณะของเราครูกระแตดื่มเช้าเพราะว่ามีภาวะของกรดไหลย้อนนั่งทำงานนานหรือการเผาผลาญน้อยลง45แล้ว แต่ถ้าใครนะคะสะดวกไลฟ์สไตล์นะคะดื่มก่อนไม่ใช่ดื่มแล้วนอนนะคะให้ห่างกันสัก3ชั่วโมงนะคะแล้วค่อยนอนนะคะดื่มแล้วก็ทิ้งช่วงแล้วก็นอนนะคะผลลัพธ์ ได้แน่นอนค่ะเรื่องของสายสุขภาพนะคะเรื่องระบบลำไส้ใครมีลำไส้ควรดื่มค่ะ สนใจไปที่ลิงก์โปรไฟล์ได้นะคะ